องค์การตลาดเพื่อการเกษตรจับมือ Shanghai Taihuixuan Technology ลงนาม MOU เปิดประตูส่งออกผลไม้ไทยสู่ตลาดนานาชาติครับ ผู้ชมครับนางสาวอนงนาถจากแก้วเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็ได้ลงนาม MOU เรื่องความร่วมมือในการส่งเสริมและจำหน่ายสินค้าในนามศูนย์การแสดงสินค้าแห่งประเทศไทยในประเทศจีน ภายใต้ชื่อไทยเมลครับโดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับก็คือจะตั้งร้านค้าไทยเมลในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดกลางในการซื้อขายสินค้าเกษตรและอาหารของไทยให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการร่วมทำ MOU ในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คือมี สาม ข้อด้วยกันครับข้อแรกเนี่ยนะครับองค์การตลาดเพื่อการเกษตรมีหน้าที่จัดหาผลไม้ที่มีคุณภาพส่งไปยังเมืองเศรษฐกิจสำคัญของประเทศจีนครับ สอง ยกระดับภาคเกษตรไทยในการขยายตลาดสินค้าครับ ข้อสุดท้ายก็คือให้ภาคการเกษตรไทยมีส่วนร่วมในการเป็นห่วงโซ่อุปทานของโลกผ่านการขยายตลาดสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนในระบบอีคอมเมิร์ซครับซึ่งผลไม้ของไทยเนี่ยนะครับก็ยังมีความต้องการในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเทศจีนครับ มีผลไม้ส่งออกอย่างเช่นทุเรียนมังคุดลำไย ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีมูลค่าการส่งออกมากถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กรมการค้าภายในได้มีการเตรียมมาตรการเชิงรุกในการบริหารจัดการผลไม้ โดยการขยายตลาดในประเทศพร้อมผลักดันการส่งออกสู่ตลาดใหม่และนำผลผลิตผลไม้แปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มเสริมรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยอีกด้วยเลยครับ